เรียนท่านคณะกรรมการติดตามการดำเนินงานเพื่อมอบนโยบายสู่ห้องเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 สถานศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 1 โรงเรียนบ้านปัญจคามเรียนติดสวงวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ 162 หมู่ที่ 4 ตำบลโคกกลาง อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 130 คน แบ่งเป็นนักเรียนชั้นอนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 จำนวนทั้งหมด 29 คน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนทั้งหมด 53 คน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนทั้งหมด 48 คน ข้อมูลครูและบุคลากรทางการศึกษาประกอบด้วย ผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวน 1 คน ข้าราชการครูจำนวน 15 คน ลูกจ้างประจำจำนวน 1 คน และลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 2 คน รวมทั้งสิ้น 19 คน โรงเรียนบ้านปัญจคามเรียนติดสวงวิทยา ได้ดำเนินการตามนโยบายด้านความปลอดภัย และงานตามภารกิจของสถานศึกษาเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตรงเป้าหมายตัวชี้วัดและภารกิจหลักของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษาดังนี้ ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา ขับเคลื่อนพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวง และปลูกฝังความรักในสถาบัน จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองศีลธรรมและประชาธิปไตย พัฒนาการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองศีลธรรม พัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองศีลธรรม ประชาธิปไตยและส่งเสริมความรักชาติศาสตร์กษัตริย์สู่ห้องเรียน ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย ส่งเสริมให้มีการต่อยอดแนวคิดการจัดการเรียนรู้เชิงรุก พัฒนาศักยภาพและคุณลักษณะผู้เรียนตามความถนัดความสนใจ ส่งเสริมผู้เรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ด้านสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้ และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น ส่งเสริมการอ่านเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต พัฒนาความสามารถด้านการอ่านตามแนวทางการประเมินพิซซ่า ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะด้านการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม สร้างผู้นำด้วยกระบวนการลูกเสือเนตรนารียุวกาชาดผู้บำเพ็ญประโยชน์ ส่งเสริมกิจกรรมสภานักเรียนชุมนุมชมรม และการมีส่วนร่วมให้เกิดวิถี ประชาธิปไตย จัดการศึกษาแบบเรียนรวม พัฒนาองค์ความรู้เจตคติ และทักษะการจัดการเรียนรู้สำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ สร้างเครือข่ายบูรณาการความร่วมมือช่วยเหลือเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ นิเทศกำกับติดตามโดยร่วมมือกับเครือข่ายในทุกภาคส่วน เสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา ปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพของสถานศึกษาเพื่อให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยอบอุ่นมีความสุข สร้างเครือข่ายและกลไกในการดูแลความปลอดภัย สร้างภูมิคุ้มกันผู้เรียนครูและบุคลากรทางการศึกษา รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ดูแลความปลอดภัย เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา พัฒนาระบบการป้องกันการเฝ้าระวังและการดูแล ช่วยเหลือเด็กกลุ่มเสี่ยง เด็กตกหล่น เด็กออกกลางคัน เด็กไร้สัญชาติ เด็กพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดาร และพื้นที่เกาะตามความต้องการจำเป็นรายบุคคล ส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กได้รับโอกาสเข้าถึงการศึกษาแหล่งเรียนรู้ และการฝึกอาชีพที่หลากหลายเหมาะสม พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาผู้บริหารสถานศึกษาให้เป็นผู้นำเชิงกลยุทธ์นำนโยบาย สู่การปฏิบัติและมีทักษะในการบริหารสถานการณ์ พัฒนาสมรรถนะครูด้านภาษาอังกฤษเทคโนโลยี การจัดการเรียนรู้ จิตวิญญาณความเป็นครู และทักษะอื่นที่จำเป็น จัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้เรียนตามพหุปัญญาพัฒนาผู้มีความสามารถพิเศษ ส่งเสริมความเป็นเลิศของผู้มีความสามารถพิเศษอย่างเต็มศักยภาพ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ การบริหารจัดการตามนโยบายเรียนฟรี 15 ปีอย่างมีคุณภาพ ดำเนินการเกี่ยวกับค่าหนังสือแบบเรียนและชุดนักเรียนครบตามจำนวน สถานศึกษาดำเนินการจัดอาหารกลางวันและจัดอาหารเสริมนมเป็นไปตามระเบียบ นักเรียนมีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์สาธารณสุขกำหนด งานตามภารกิจของสถานศึกษา งานบริหารทั่วไป งานบริหารบุคคล งานบริหารงานวิชาการ งานบริหารการเงิน และงานส่งเสริมสนับสนุนกับหน่วยงานอื่น ๆ สถานศึกษามีแผนงานหรือโครงการที่ส่งเสริม พัฒนาความฉลาดรู้ของผู้เรียน สถานศึกษาส่งเสริมให้ครูเข้ารับการพัฒนาครู ในการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมสมรรถนะความฉลาดรู้ของผู้เรียน ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมสมรรถนะความฉลาดรู้ของผู้เรียน สถานศึกษาใช้ข้อสอบตามแนวพิซซ่า ในการวัดและประเมินผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียน สถานศึกษาเสริมสร้างทักษะอาชีพที่จำเป็นแห่งอนาคต และมีรายได้ระหว่างเรียน การดำเนินงานการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา การกำหนดมาตรฐานการศึกษา การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา การดำเนินงานตามแผนพัฒนาการจัดการศึกษา สถานศึกษามีการประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายใน การติดตามผลการดำเนินการเพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา จัดทำรายงานผลการประเมินตนเอง และจัดส่งให้แก่หน่วยงานต้นสังกัด การพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่อง นวัตกรรมการศึกษามาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัย เรื่องการพัฒนาทักษะทางคณิตศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย โดยใช้กิจกรรมเกมการศึกษา มาตรฐานที่ 1 คุณภาพเด็ก เด็กมีพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคมและสติปัญญาสามารถเข้าร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆได้ สามารถคิดแก้ปัญหา และตัดสินใจเรื่องง่ายๆได้ สนทนาตอบโต้และเล่าเรื่องให้ผู้อื่นเข้าใจได้ มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ ครูผู้สอนปฐมวัยจบการศึกษาระดับปริญญาตรีทางการศึกษาได้รับการสนับสนุนให้ได้รับวุฒิทางการศึกษา ตามเกณฑ์ที่กคศ.กำหนดมีความรู้ความสามารถจัดประสบการณ์โดยเชื่อมโยงจากหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัย มาตรฐานที่ 3 การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ การดำเนินงานโครงการกิจกรรมอย่างหลากหลายส่งผลให้เด็กเกิดการเรียนรู้จากประสบการณ์ตรง นวัตกรรมการศึกษามาตรฐานการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เรื่องการแก้ปัญหา โดยใช้การลองผิดลองถูก รูปแบบการสอน 5E ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มาตรฐานที่ 1 คุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนมีความเป็นผู้นำ ผู้ตามที่ดี กล้าพูด กล้าแสดงออก มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีสมรรถภาพร่างกายตามเกณฑ์ มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนมีการวางแผนพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการ และการพัฒนาบุคลากรในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียน การสอน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีความสามารถในการสอน มีความตั้งใจ มุ่งมั่นในการพัฒนาการสอน โดยจัดกิจกรรมให้นักเรียนได้เรียนรู้ ครูมีกระบวนการ จัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยครูตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำผลมาพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนบ้านปัญจคามเรียนติดสวงวิทยา ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ ติดตามการดำเนินงานเพื่อมอบนโยบายสู่ห้องเรียนทุกท่าน หากโรงเรียนยังมีข้อบกพร่องประการใดขอท่านได้ให้ข้อเสนอแนะ เพื่อทางโรงเรียนได้นำไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อพัฒนาต่อไป